กฎแห่งกรรม เรื่อง หยุดอย่าเห็นแก่ตัว ในสังคมปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะสังคมที่กำลังเผชิญกับวิกฤตต่างๆมากมาย เช่น ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ สังคมกำลังมีปัญหาสารพัด ซึ่งเป็นภาระที่ทุกคนจะต้องช่วยตัวเอง เมื่อมีความเชื่อว่า เห็นช่วยตัวเองเท่ากับช่วยคนอื่นไปในตัว ฉะนั้น จึงมีข้อบังคับสารพัดเพื่อแนะนำการวิบัติของประชาชน โดยห้ามทำบางประการ และการห้ามต่างๆ ก็เพื่อส่วนรวมทั้งสิ้น ยกตัวอย่างการปฏิบัติตัวของสังคมในปัจจุบัน โดยเฉพาะสังคมสมัยใหม่ที่ต่างคนต่างไม่สนใจใคร สนใจเฉพาะตัวเองเท่านั้น ซึ่งถ้าสภาพเป็นเช่นนี้ คือต่างคนต่างอยู่ ในที่สุดก็จะได้สังคมที่เห็นแก่ตัว คือสภาพปัจจุบันจัดว่าเป็นยุคดิจิตอล เป็นการสื่อสารที่ไร้พรมแดน โลกแห่งปัญญาประดิษฐ์ แนวโน้มจะทำให้คนในสังคมนี้ เป็นคนที่เห็นแก่ตัว สภาวะการเห็นแก่ตัวนั้นจะดูและสังเกตได้จากการปฏิบัติตัวของมนุษย์เกือบจะทุกๆคน โดยถ้าไม่สนใจคนอื่นและสภาพการเห็นแก่ตัวก็จะตามมา ในที่สุดแล้ว การมีพฤติกรรมเห็นแก่ตัวก็ดี คนอื่นต้องยอมตลอด ตัวเองเข้ามาเป็นตัวก่อเรื่องต่างๆของคนอื่น เอาแต่ใจตัวเอง ไม่เคยช่วยคนอื่นและไม่เคยขอโทษใครเป็นต้น อาการที่ว่าดังกล่าวนั้น ไม่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้ว ยังเป็นโทษแก่สังคมที่เราอยู่อาศัยด้วย คือจะเป็นสังคมที่ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน สังคมที่ตัวใครตัวมัน สังคมเห็นแก่ตัว สังคมที่ขาดคุณธรรมจริยธรรม และเป็นสังคมที่เอาแต่ได้ ไม่มีคำว่าเมตตาและกรุณา เป็นสังคมที่ไม่สามัคคี ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญ โดยเฉพาะในเวลาที่มนุษย์เราเผชิญกับวิกฤตต่างๆอยู่ในขณะนี้ ดังที่ได้กล่าวมา สภาพการเห็นแก่ตัวต่างๆแล้ว ทุกคนเมื่อเผชิญภาวะดังกล่าว ต้องช่วยกันแก้ไข ช่วยกันเยียวยา ให้กลับมาเป็นปกติแบบเดิม หรือสังคมเดิมๆที่เราเคยเป็นอยู่ คือเป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สังคมที่พึ่งพา และสังคมที่มีแต่ความสุข สามารถที่รับวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นในทุกสถานการณ์ได้ เพราะเป็นสังคมที่เข้มแข็ง ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอาตัวรอดเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้น ปุถุชนเราชาวพุทธศาสนา ย่อมจะหนีไม่พ้น เมื่อกล่าวถึงสังคมหรือชุมชนเมื่อเกิดภาวะดังกล่าวนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงมีประสบการณ์มาก่อนและหาวิธีจัดการทางหนึ่งทางใดได้สำหรับในเรื่องนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี ทั้งสองแนวทางนี้ก็อาจจะเพียงพอแล้ว คือพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ที่จริง การกระทำ อย่างเช่นว่าการตักบาตรทำบุญ ที่บรรดาชาวพุทธทั้งหลายกระทำกันอยู่ทุกวันนั้น ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเสียสละทั้งเวลา ทั้งบรรดาอาหารต่างๆซึ่งจะส่งผลทางบวกมายังผู้ที่ทำการตักบาตรทำบุญนั้น เป็นการที่ชำระล้างความตระหนี่ในเบื้องต้นได้ดี คือชาวพุทธศาสนาได้ปฏิบัติอยู่แล้ว โดยบางคนอาจจะรู้ตัวก็ได้บางคนอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ แต่เป็นผลของการให้ผู้ที่ตักบาตรทำบุญดังกล่าว การให้มีสารพัดวิธี ตามหลักการให้ทรัพย์สินให้สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นให้อาหารให้ทาน โดยเฉพาะธรรมทาน เป็นบุญอย่างยิ่ง และการแก้ปัญหาการเห็นแก่ตัวได้เป็นอย่างดีอีกด้วย หลายๆคนคงเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายมาตั้งแต่ตัวเองเป็นเด็กๆแล้วท่านนั้นมักจะทำบุญโดยการตักบาตรแทบจะทุกวัน และในโอกาสสำคัญสำคัญ รวมไปถึงทำบุญที่วัดในโอกาสตามฤดูกาลผลไม้ ได้เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำบุญกับพระทั้งวัดเช่นนี้เสมอมา ก็คือได้เห็นภาพของการทำบุญมาตั้งแต่เกิดโดยท่านจะตระหนักหรือไม่ก็ตาม แต่ท่านได้ชำระล้างความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวของท่านออกได้แล้ว ฉะนั้น จึงสรุปได้ว่า เราชาวพุทธศาสนา ได้ทำบุญตักบาตรได้ปฏิบัติในการให้เป็นปกติ และได้ปฏิบัติตามโอกาสก็คือว่าได้ช่วยการลดการเห็นแก่ตัวลง การให้ในทางธรรมะนั้นยังก่อให้เกิดความรักอีกด้วย ฉะนั้น การให้นอกจากชนะความตระหนี่แล้วตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ การให้ยังก่อให้เกิดความรักในสังคมที่ดีงาม จึงส่งเสริมให้มีการให้ ดังกรณีเกิดสาธารณภัยต่างๆ เช่น อุทกภัย หรือภัยพิบัติต่างๆ เราจะเห็นคนไทยร่วมมือร่วมใจกันสมทบทุนมากมาย นี่ก็เป็นการเพิ่มความรักในสังคมได้มาก ซึ่งตรงกับคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่า พึงชนะความชั่วด้วยความดี คือทั้งการให้ทุกคนทำความดีมาเสมอ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี คือการทำความดีเมื่อมีโอกาส สารพัดทุกช่องทาง เพราะเราไม่เห็นแก่ตัวและไม่กลัวเสียเปรียบใคร เรื่องนี้พุทธทาสภิกขุได้ให้ความสำคัญเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ที่ท่านได้มีโอกาสเทศในที่ใดหรือบรรยายธรรมะณที่ไหน โดยเฉพาะการบรรยายธรรมะจะเป็นหัวข้อหนึ่งที่ท่านได้ให้ความสำคัญในเรื่องความไม่เห็นแก่ตัวมากเลยทีเดียว วันหนึ่งท่านได้ยกเรื่องความเห็นแก่ตัวมาสนทนา โดยท่านได้ยกตัวอย่างเรื่องของการเห็นแก่ตัวให้ได้ทราบชัดแจ้งเห็นจริงและอยากให้ได้เผยแพร่ให้ทุกคนได้รับรู้ โดยเฉพาะกับข้าราชการต่างๆให้เว้นอย่าเห็นแก่ตัว โดยเฉพาะผลภัยที่ตกแก่การเห็นแก่ตัวนั้นก็คือการขาดความสามัคคี ซึ่งเป็นเป้าหมายของประเทศชาติเลยทีเดียว บุคคลโดยทั่วๆไปก็ให้ประพฤติปฏิบัติอย่างชาวพุทธศาสนาโดยทั่วไปนั่นแหละ โดยตักบาตรทำบุญในโอกาสต่างๆเหล่านี้ นับว่าเป็นการชำระล้างความตระหนี่ถี่เหนียว คือความเห็นแก่ตัวลงได้อยู่แล้ว ซึ่งในภาวะสังคมในยุคปัจจุบันนี้ ยิ่งต้องการความสามัคคีต้องการความเสียสละมาก การเห็นแก่ตัวไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมไทยอีกต่อไป จริงอยู่หลายๆคนอาจจะคิดว่าตัวเองจะอยู่ได้อย่างไร การให้ต่างๆก็คือการลดความตระหนี่และได้เกิดการให้ชัดแจ้งขึ้น ซึ่งถือได้ว่าได้มีโอกาสช่วยสังคมให้ไม่เห็นแก่ตัวได้เช่นเดียวกัน ถ้าสังคมไม่เกิดความเห็นแก่ตัวแล้ว แม้ทางราชการก็จะทำงานง่ายขึ้นในโครงการต่างๆ เพราะจะได้รับความร่วมมือจากประชาชนด้วยดี เป้าหมายสุดท้ายก็คือการอยู่ดีกินดีของประชาชนเราชาวไทยนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ